อ่าต้องขอกราบสวัสดีครับผมอยู่กับเกม Seven Knight เซิร์ฟกากาวนะวันนี้จะมาเปิดหาน้องดันเต้กัน เดี๋ยวนะดันเต้ เนี่ยตัวเนี้ย
너무나도 여유 있는 걸.
แต่ผมไม่มีงบทำ ไม่มีงบทำ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อละกัน มาเปิดหากันดีกว่า คือมีหมื่นหนึ่ง จะรอดเปล่าวะ <laughs> กูเออ แพ็คแรกไม่มี ไม่เอาการันตีได้ไหม การันตีมันเจ็บอะ คือดันเต้ตัวนี้คือได้จาก dungeon dungeon ของน้องดันเต้เลยทีเดียว คือแบบ เล่นเพลินเกินไปอะแบบ เอ้าหมดแล้วเหรอ อะไรประมาณนั้น เกลือแดก เอื้อ เกลือแดก เบาว่ะ โอ้โห มาเยอะก็จริง แต่ว่าเกลือมาก เอาจริงดิ ไม่เล่นกับฉันอย่างนี้สิ ฉันหวั่นเหลือเกิน เอ้า แล้วนี่มาไงเนี่ย <laughs> เลขของใคร อ๋อ มันเลขของเมเจลีฟ <laughs> ตกใจ ลืมดูเลยว่าเลขของใครต่อ โอเค อย่างน้อยก็มีสิทธิ์ได้เมเจลีฟด้วย ไปปั้นทีมเวท พอมันแรง ใจหายแวบเลยมายังไง เฮ้ย มาทำไมเนี่ย โอ้โห เดลก็มา โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เอาไว้ขาย เอาไว้ขายอัพ คุณแม่ อะไรของมัน เอ้ย เอาตัวอื่นสิ เอาตัวนี้ยังเรายังไม่มีอ่ะ เออ โอ้โห พอไม่น่าบ่นเลยกู แม่งมาเลย เทโอ แต่เทโอก็เล่นได้นะ ทะลุบัฟทีนี่แม่หน้าสั่น เห็นบอกว่าเกิดเปิดครบ ยี่สิบห้า แพ็คก็จะได้น้องดันเต้ฟรีมั้ง ไม่น่าอ้าว ไม่เกลือแล้วอะ เกลือแล้ว เกลือหนักกว่าเก่า โอ้ย เอาว่าไม่น่าพูดเลยว่าไม่เกลือ แม่งเกลือหมดเลย นานี่ เอ้ย จะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ เอ้ย จะเกลือสนิทอย่างงี้ไม่ได้ โอ้ยจบแล้วอย่างเงี้ย โอ้ เกลือสนิทเลยอ่ะ โอ้โห สิบแพ็ค อ๋อ นี่ไงในน้องรันเต้สี่ดาว โอ้โห เจ็บมาก เจ็บมาก พอก่อน เดี๋ยวไปอัพพวกนี้ก่อน อ๋อ ลินเต็มเหรอ
백 성들이여, 짐을 믿으라.
เห็นลินปรับ อืม บัฟแล้ว ปรับแล้ว เราก็ไม่รู้ว่ามันปรับอะไร เอาสองดาวละลายทิ้งแล้วกัน ส่วนเดลก็ทำหกดาวไปขาย คือผมไม่ได้เล่นทีมกายภาพอะ ส่วนใหญ่ผมเล่นสถานะกับแล้วก็เวท ไม่มีห้าดาวใช่ไหมสรุปอะ
내 안장 속에 낙마가 있.
เคลียร์ช่อง เคลียร์ช่อง โอ้โห ตีเตะกระจาย เคลียร์สองดาวออกไปให้หมด ทอไหมอ่ะ สองเก้าแปดคงน่าจะพอ
뭐 하고 놀까?
อ่ะ เปิดต่อ ระดับ S ก็มา เดี๋ยวเราไปเปิด S ก่อนดีกว่า
보관기관에 뻑하기나 돼요?
อืม มีบี้แบบตกค้างไหมครับ บี้ไหม What ทอง อ๋อ อยู่นี่ มิสเตอร์อาร์เมอร์ว่ะ ก็โอเค ได้มิสเตอร์อาร์เมอร์ ไหนวะ ต้องหาอีกสอง อีกสองตัว ใช่ไหม ใช่ ดูเหมือนจะใช่ ต้องหามิสเตอร์อาร์เมอร์อีกตัวหนึ่ง เอ้ย อีกสองตัว
엔티가 이겼습니다.
ได้ชิปกับเดลแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทำไอ้เลเวลอื่นทีหลัง
카드놀이는 어때?
เกลือสนิท ซิเวสต้า อืม ตื่นเลยสมอง ไม่เอาดี เอาตัวที่แบบ ที่เราอยากได้อะ น้องรันเต้ยังไม่มาเลยอะ มาแต่การันตี นี่สิบแปดแพ็คแล้ว เอ้ย เหลือยี่สิบแปดแพ็ค จะไม่มาเลยหรือ เฮ้ย เอาจริงดิ คือแบบ เฮ้ย เมเจลีมาก็อุ่นใจแล้วว่ามันไม่ค่อยไม่เกลือ แต่ โอ้โห โอลี่ว่ะ <laughs> โอเคได้อยู่ ยังไม่ ยังอัพไม่เต็ม ก็โอเค ก็ไม่ได้อะไรมาก ก็เอาโทปาร์มา แจ๊ดนี่เขาเป็นน้องรันเต้อะแบบ ห้าสิบเลยได้ไหมอะ ยาก ยากมาก กล่อง เอ แล้วเนี่ย เอ้าพี่งูอ่ะ ไม่เคยได้ แต่ยังไม่ได้ลงดันเจียนด้วยซ้ำ เดี๋ยวกะว่าจะไปลงอยู่ ตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์ที่จะลง เดี๋ยวเราไปเอาแพ็คฟรีก่อนละกัน เกลือจัด
편지가 왔나 봐요.
แพ็คฟรี
이 상자 정말 신기하네.
โอเค มีแพ็คฟรีอยู่ห้าอัน ก็โอเค อย่างน้อยลืมไปว่ามีแพ็คฟรีอยู่ ผมจะเปิดเพียงแค่ห้าสิบแพ็คก็พอละมั้ง ไม่ถึงดีสี่สิบ สี่สิบ เพราะว่าผมเปิดไปสิบแพ็คแล้ว คือแพ็คฟรีอ่ะ มึงมาจากไหนก็ไม่รู้ลืม โอ้ยหมดแล้ว เอาเต็ม <laughs> เฮ้ยเต็มทุกอย่าง โอ้จบแล้ว เต็มทุกอย่างแล้ว ก็ก็มีวิธีหนึ่งอะนะ สี่ดาวยัดไปยัดไป อ้าวห้าดาวก็ยัดไป ยัดให้หมด เอาหกดาวก็ยัดไป บวกสิบแล้ว <laughs> คุณแม่กูบวกสิบแล้ว โอเค คุณแม่ทำตัวแรกเสร็จสมบูรณ์ ความจริงก็เป็นคุณแม่ เอ้ย คุณแม่ยังห้าสิบ ต่อไปทำใครดีวะ <laughs> เฮ้ยชิบหายน่าสัตว์แหละ
아그니아의 영주는 쓰러지지 않는다.
ไม่ต้องห่วงมีเยอะ โอ้ไม่มันหมดแหละ เหลือเหลือสองร้อยเก้าสิบ อ๋อไม่จะสามดาว มา แพ็กฟรีแพ็กหนึ่ง อยากได้จวงหนูอยากได้ยะ โอ้ยไหลอาเอ้ย ไหลมันชื่อไหลอันใช่ไหม ลืมแล้ว สามชาติฉันลืมหมดแล้วว่าฉัน ไอรีนว่ะไอรีน เอาไปขายได้อยู่จะเอามาอัพโซ เรายังอัพไม่หมดทุกตัว เฮ้ยส่งแพ็คแล้วว่ะโอ้มันไม่มาเลยอ่ะมาแต่เมเจลีฟ โอเคสรุปคือหมดแล้วอ่ะ ว้าจบแล้วน้องไม่มาเลยอ่ะน้องทำไมไม่มา ไม่มาเลยโอ้โหดูบี้เราดิ โอ้โหมือนึงเลยอ่ะเสียหายนะเนี่ยเยอะ เอ้ยป่ะเลือกน้องลันเต้มา เอ๊ะหรือว่า เมเจลีอ๋อจะสี่สิบสี่ เอาน้องลันเต้มาดีกว่า อยากได้ สรุปคือก็ได้แค่สองตัวนะครับ
가 이겼습니다.
อ๋อลืมไปมันไม่ได้นี่หว่า ไงดูสำรวจค่าเสียหายคือหนึ่งหมื่น เกือบหนึ่งหมื่นอ่ะ เนี่ยเมเจลีมีสี่สิบ ได้เมเจลีมาก็โอเค ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย